ทะลัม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 สวัสดีค่ะ มาพบกับ PJ แฟรี่แสนสนคนสวยเจ้าเดิมนะคะ ทุกวันจันทร์ค่ะกับ Audition มันส์ เดย์ พบกับแฟรี่เมื่อไหร่นะคะ ก็จะเป็นการที่แบบอัปเดตข่าวสารต่างๆของเกม Audition ให้น้องๆได้ทราบกันแบบว่าแบบรู้ทันเหตุการณ์ของเกม Audition ประมาณนี้ค่ะ ค่ะวันนี้เป็นวันจันทร์แรกของการเปิดเทอมของน้องๆหลายๆคนเนาะรถ ค่อนข้างที่จะติดด้วยวันนี้ แบบว่าไปเรียนเป็นยังไงบ้างแล้วก็อากาศค่อนข้างที่จะร้อนมากนะคะ เปิดเทอมกันแล้วนะคะ ก็อย่าลืมล่ะแบ่งเวลาเล่นเกมให้พอสมควรด้วยนะ จะได้แบบว่าการเรียนไม่เสียแล้วก็เกมก็ยังเล่นแบบผ่อนคลายได้ด้วยค่ะ เข้ามาสู่โปรโมชั่นแรกของ วันนี้ค่ะที่แฟรี่จะนำมาอัปเดตน้องๆค่ะ โปรโมชั่นนี้นะอะไรแบบว่าจะสิ้นสุดวันที่ 20 นี้แล้วนะ คือแบบใครที่ยังไม่ได้ทำการเติมโปรโมชั่นนี้ก็อย่าลืมรีบๆไปเติมกันนะคะ กับโปรโมชั่นคืนความสุขต้อนรับหน้าร้อนนะคะ เติม 500 รับถาวรกันไปเลย เพียงทำการเติมนะคะ ด้วยบัตรช่องทางไหนก็ได้นะคะ เติมเข้าเกม 500 นะคะ หรือว่าเติมเข้ากระเป๋าครบ 500 แล้วก็หัก5หมู่แคสเข้าเกม ก็จะได้รับ1สิทธิ์ในการรับเซตว่ายน้ำถาวร <laughs> จะหมดวันที่ 20 นี้แล้วนะ รีบๆกันล่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ เรามาสู่โปรโมชั่นที่ 2 ของเราเลยดีกว่า โปรโมชั่นนี้ต้องบอกเลยว่า แบบได้รับการตอบรับจากน้องๆของ Audition เนี่ยเยอะมาก มีแบบว่าเติมกันเยอะมากนะคะสำหรับโปรโมชั่นยืดอกพกถุง ทุกคนคิดลึกกันไปไกลค่ะ <laughs> ถุงกันน้ำนั่นเองนะคะ เป็นโปรโมชั่นเติม 100 บาทนะคะ สุ่มรับ 7 วันหรือว่าถาวรนะคะ มีทั้งหมด 4 ชิ้นด้วยกันในการสุ่มรับไม่ว่าจะเป็นผม เสื้อกางเกงรองเท้านะคะ ก็จะหมดวันที่ 20 นี้แล้วนะ ก็ รีบๆกันไปล่ะ แล้วก็มาย้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ กับโปรโมชั่น อันนี้ไม่ใช่โปรโมชั่นสิ กับกิจกรรม ล็อกอินของเราประจำเดือนนี้ก็จะเป็นแบบว่า แท่นแสนนุ่มนะคะ แท่นยืนแสนนุ่มนั่นเอง ใครที่ทำการล็อกอินครบ 15 วันแล้ว ก็อย่าลืมไปรับไอเทมถาวรกันมาใส่แบบให้เฟี้ยวฟ้าวกันภายในเกมกันไปเลยนะ ส่วนแฟรี่เนี่ยเรามาเรียบร้อยเราได้ถาวรค่ะ ขอบอกเลย <laughs> ค่ะ ทีนี้เรามาดูโปรโมชั่นนี้ ไม่ใช่สิ มาดูกิจกรรมนี้กันบ้าง ซึ่งเราจะมีกิจกรรมนี้ทุกๆเดือนเพื่อค้นหาดาวดวงนั้นมาประดับ <laughs> ออดิชั่นไม่ใช่สิ แดนดันดาวนะคะ ธีมเดือนนี้นะคะ ธีม ชวนมาแดนปาร์ตี้ แค่ชื่อก็บอกว่าธีมนี้แบบ ยังไงดีนะ ยังไงดีนะค่ะสำหรับแดนดันดาวประจำเดือนนี้นะคะ เพียงน้องๆนะคะ เชิญชวนด้วยป้ายสีขาวก็ได้ ชวนเพื่อนๆมา Dance Party Episode 5 ของเราค่ะ ที่จะถึงนี้นะคะ วันที่ 31 พฤษภาคมนี้นะชวนมานะคะ ถือป้ายเชิญชวน โดยที่เราจะต้อง แบบชวนเพื่อนๆมาบอกว่า ทำไมถึงพลาดไม่ได้ ทำไมถึงพลาด Dance Party Episode 5 ไม่ได้นะคะ ชวนให้แบบ ถือป้ายชวนมา Dance Party Episode 5 แล้วก็ให้อธิบายนะคะ กิจกรรมว่าแบบมา กิจกรรมนี้กันนะอะไรเงี้ยทำไมถึงไม่ควรพลาด แล้วก็ส่งเข้ามานะคะ สามารถทำการโพสต์ทางหน้า Facebook Instagram นะคะ หรือว่าทาง Twitter แล้วก็นำ URL นะคะ มายืนยันสิทธิ์ทางหน้ากิจกรรมของแดนดันดา ก็จะสิ้นสุดวันที่ 28 พฤษภาคมนี้นะ รีบๆกันค่ะโอ้ยสัปดาห์นี้คือแบบร้อนเนาะ ร้อนแล้วก็เหนื่อยง่ายด้วยเวลาหน้าร้อนเนี่ย เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาค่ะ เราไม่ช้ากัน สัปดาห์นี้พิเศษสุดๆต้อนรับวันเปิดเทอม พี่แฟรี่เนี่ยก็เลยแบบว่าจะมีคำถามมาถามน้องๆ <laughs> ค้นหาผู้โชคดีเพียง 5 ท่านเท่านั้นนะ สุ่มรับรางวัลเพียง 5 คนเท่านั้น สัปดาห์นี้นะคะเป็นการแจก แฟ้มนะคะ 5 ท่าน 1 ท่านได้ 10 แฟ้มกันไปครองเลย โอ้โห เยอะปะล่ะ เอาไปแจกเพื่อนๆต้อนรับแบบว่าเปิดเทอมนี้แล้วไง เราอยากให้แบบ เห็นแฟ้มของออดิชั่นเนี่ยไปอยู่ในแต่ละโรงเรียนให้น้องๆแบบถือใส่เอกสารอะไรประมาณนี้นะคะคำถามของพี่แฟรี่เนี่ย ง่ายๆ ง่ายมากเลย น้องๆเนี่ยมีแบบว่าวิธีแบ่งเวลาเล่นเกมยังไงนะคะ ไม่ให้เสียการเรียน เพราะว่าเปิดเทอมนี้แล้ว ให้บอกมาว่า มีเล่นเกมอย่างนี้เล่นเกมกี่ชั่วโมงทำการบ้านกี่ชั่วโมงนอนพักผ่อนกี่ชั่วโมงเพื่อจะไปเตรียม ไปโรงเรียนวันพรุ่งนี้เนาะง่ายๆค่ะ 5 ท่านแรกหรือว่า 5 ท่านผู้โชคดีเนี่ยก็จะได้รับแฟ้มไปเลยนะคะ น้องๆ คนไหนที่อยากร่วมสนุกกับกิจกรรมค่ะ ก็ inbox มาทางแฟนเพจ Facebook ของเกม Audition นะคะ ที่ www.facebook.com/auditionthailand คลิกที่ข้อความค่ะ แล้วก็ใส่ชื่อนามสกุลนะคะ ที่อยู่ที่สามารถจัดส่งแฟ้มให้ได้ค่ะ แล้วก็ให้ตอบค่ะว่าทำไมแบ่งเวลาเล่นเกมยังไงเปิดเทอมแล้วอะไรเงี้ย5คนที่โดนใจแฟรี่มากที่สุดนะคะ ก็จะได้รับแฟ้มน่ารักของออดิชั่นกันไปครอบครองเลย ปิดร่วมสนุก บ่ายโมงครึ่งนี้เท่านั้นนะรีบๆกันนะคะ แล้วก็สัปดาห์หน้าเนี่ยแฟรี่จะมีกิจกรรมอะไรเด็ดๆโดนๆมาฝากน้องๆ ก็อย่าลืมติดตาม Audition มันส์เดย์ในคลิปหน้าค่ะ สัปดาห์นี้แฟรี่ขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย